เราจะไปเติมน้ำมันตรง ที่ ยังไม่ถึงในเมือง อ่าเจ้านี่ยังไม่เคยไปเจ้านี่ไปไกลสุด วันนั้นที่ไปไหนอะไปไกลสุดเจ้านี่ ไปไกลสุดก็โน่นนะวัดทุ่งคา ทุกคน ปกติมาไกลที่สุดก็ มาที่คลินิกใช่ป่ะแต่นี่คือไกลไกลกว่าคลินิกอีกปั๊มน้ำมันอยู่ไกล เจนนี่ก็บอกให้นอนไม่นอน เขานั่งเขานั่งตรงคอนโซลนะทุกคนนั่งเหมือนคนเลย นั่งเหมือนม้านั่งอะทุกคนนั่งเหมือนเก้าอี้อะเขาไม่นั่งกับพื้น เออ เนี่ย เนี่ยเจนนี่เราก็จะผ่านคลินิกอะผ่านโรงหมอโรงหมออยู่ตรงนี้ทุกคน คือเราต้องผ่าน เราจะไปเติมน้ำมัน เพราะว่า เหมือนเราเคยเติมปั๊มไหนเราก็จะเติมเติมปั๊มนั้นอะไรเงี้ย เจนนี่ โอ้ยพ่อทำไมวันนี้มาไกลจังใช่เจนนี่เจนนี่นั่งดีๆนะ วันนี้มาไกล เห็นไหม มาไกล มาไกลมากเจ้านี่ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็น เวลาค่ำแล้ว แต่ ก็ฝุ่น พี เอ็ม ยังไม่จางหายเพราะว่ามันไม่มีฝนเนาะเจ้านี่เนาะ เจ้านิว ไม่รู้ตอนนี้ผมกำลังตื่นเต้นพ่อพ่อผมไม่เคยมาทางนี้ใช่เจ้านี่ไม่เคยมาหรอกทุกคนอันนี้มันเป็นทางไป ในเมืองไง ทางไปอำเภอ แต่ยังไม่ถึงอำเภอ ที่เราจะไป คือเราไปเติมน้ำมันปั๊มบางจากข้างหน้าเนี่ยเจ้านี่ แต่ช่วงนี้รถจะเยอะ ใกล้ถึงแล้วนะเจนนี่ เจนนี่นั่งนะนั่งดีๆนั่งดีๆ เออนั่งลง เออนอนลงก็ได้ เพราะว่ามัน เจนนี่บอกผมนอนดีกว่าพ่อ เขานั่งมาตลอดทางเลยนะ เขานอนนะ ก็ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอถึงแล้วเนี่ย อ่า เนี่ยปั๊มบางจาก ยังไม่ถึงในเมืองครับทุกคนในเมืองมันต้องไปเข้าซอยข้างหน้า อ่าพอถึงแล้ว อืม เจนนี่เจนนี่มองดูวิวแล้วเอ๊ะนี่ที่ไหนเราไม่เคยมาเนี่ยพ่อ อืมไม่เคยมา แต่เวลาเจอผู้คนผู้คนเนี่ยชอบอยากจะมาเล่นกับจอนนี่แต่เจนนี่จอนนี่เขาไม่ได้เป็นมิตร <laughs> คนแปลกหน้าเขาไม่ค่อยอันนี้ โอเค จอนนี่ อ่าเก้าห้าแปดร้อยครับ ครับผม จอนนี่อันนี้คือปั๊มน้ำมันไง ปั๊มน้ำมันที่พ่อมาเติมปั๊มเอเติมน้ำมันอ่ะ แต่นี่กำลังมองกำลังสนใจว่านี่คืออะไรอ่ะ ใช่ ปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวพ่อจะเอาตังค์ให้เขาก่อน อันนี้พ่อปิดแอร์ปิดเครื่องไง ปิดเครื่องแล้วมันก็มีแอร์ที่มันก็อุ่นๆ อืม เดี๋ยวพ่อสตาร์ทเครื่องนี้พ่อเติมน้ำมันเสร็จแล้ว อ่า อืม ขอบคุณครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้ว อืม ตอนนี้เติมน้ำมันเสร็จแล้ว จริงๆ อ่าผมไปหาแม่ใหญ่ทุกทุกวันบางทีผมถ่ายคลิป ลงอีกเครื่องบางที มันข้ามวันผมก็เลยไม่ได้ลงนะทุกคน นะ ทีมันทำหลายๆอย่าง อ่าเจ้านี่เจ้านี่ เจ้านี่บอกว่านี่เรากำลังกลับไงเจ้านี่เนี่ย เจ้านี่ เจ้านี่ดูรถไอ้ซ้ายนะพ่อจะดูขวา มีไหม มีไหม โอเคพ่อไม่มีอืม เชื่อใจอะเจ้านี่ ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็กลับแล้ว ก็ เพราะว่า ขับรถจนน้ำมันมันจะหมดเพราะว่า แต่คืนนี้ขับขึ้นไปบนเขาไม่มีน้ำมันนะตายเจ้านี่เธอ จอนนี่กดปุ่มอะไรไม่รู้หน้าจอดับ เดี๋ยวเราจะแวะ ซื้อถุงขยะ ไปร้านค้า อาลูกไม่นอนเหรอจ้ะ ผมไม่พ่อผมไม่นอน อันนี้มันเป็นที่ใหม่ที่ผมยังไม่เคยมาผมต้องดู ดูไว้ก่อน เผื่อผมหลง เผื่อผม มาเที่ยวแหมจะนี่เธอจะมาเที่ยวขนาดนี้นี่เลย อันนี้เป็น โรงเรียน โรงเรียนแจ้ห่มวิทยา ก็เป็นโรงเรียนประจำ ประจำอำเภอ โรงเรียนใหญ่ เจ้านี่เขางงงงถนนมันเยอะแยะหลายเส้นหลายสาย เจ้านี่พ่อจะบอกให้นะนี่ขนาดต่างจังหวัดนะนี่บ้านนอกนะ ถ้าเจ้านี่เข้ากรุงเทพนะเจ้านี่ตาลายแน่ยิ่งไปขึ้นบนทางด่วนนะตาลาย เธอจะต้องเซอร์ไพรส์ คุณนายโอ้ยถ้าคุณนายมานั่งนี่ตาแทบถลนแล้วมั้ง <laughs> ตั้งตาทั้งลิ้นน่ะ หายใจปุบปับปุบปับเอานะ คุณชายไม่พูดไม่จา เขาก็ คลิป <laughs> อ่าคุณชายจรพาเที่ยวเนาะ พามาเติมน้ำมัน นั่งรถชมวิวมาเติมน้ำมัน แล้วกำลังจะกลับแล้วก็เดี๋ยวก็จะแวะร้านค้า ซื้ออะไรนะจอน ซื้อถุงขยะ ถุงขยะคือ อ่าถุงขยะผมแบบต้องการแบบไซส์ใหญ่ไงทุกคนมันจะมีไซส์ใหญ่ ใหญ่สุดอ่าสามสิบสี่คูณสามสิบหกจำไม่ได้แล้วใช่ไหม งั้นพ่อขับรถเลยนะ ผ่านร้านส้มตำตัวนี้ เนี่ยเราจะแวะ แวะร้านค้ามินิมาร์ท แวะมินิมาร์ทแป๊บนะ ลูกอยู่ในรถแป๊บนะ เดี๋ยวพ่อไปซื้อของก่อน ทุกคนตอนนี้ผมก็ซื้อของเสร็จแล้ว ตอนนี้ตอนนี้ก็อยู่ในรถอ๋อเนี่ย คือร้อนเนี่ยต้องกินไอศครีมหน่อย เดี๋ยวผมจะซื้ออ่าลูกชิ้นไปฝาก มาวิน ได้ลูกชิ้น ได้ลูกชิ้นให้มาวิน มาวินชอบกินลูกชิ้น ตอนนี้นั่งอยู่ในรถ ตอนนี้พ่อซื้อลูกชิ้นเนี่ยให้มาวิน อ๋อ ซื้อลูกชิ้นให้มาวิน อืม แต่จอนนี่กับสามีเขาไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ อืม โอเค เดี๋ยวเรากลับแล้ว เดี๋ยวจะค่ำนะจอนนี่เนาะ โอเคทุกคนก็ เราก็จะกลับกันแล้ว ทุกคน ดูดิ ดูเกียร์ผมดิ อือ ทุกคน จอนนี่นั่งมาดเข้มนะ <laughs> นั่งดู เขานั่งดูแบบว่า เขาจดจำนะว่านี่ที่ไหน นนวัดไงจอนนี่วัด อืม โหวัด โหวัดเหมือนเหมือนที่ผมเคยอยู่เลย แต่ตรงนี้มันสวยกว่าที่เธอเคยอยู่นะจอนนี่ อ๋อเธอนั่งนะพ่อจะนี่นะพ่อถอยรถก่อน ขึ้นดิ บังพ่อเนี่ย พ่อจะดูข้างหลังอะ โอเคนะนี่มันค่ำแล้วนะคุณนายรอแล้วนะ คุณนายกำลังงงอะว่า ว่าเราไปไหนกัน ตอนนี้พ่อจะขับแล้วนะขับรถเร็วแล้วนะ มีรถมา นั่งดีๆนะ โอเคเขารู้เรื่อง นั่งดีๆทุกคน ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้ว เจนนี่เห็นหมาอยู่ข้างทางเนี่ยเขาก็เลย ปีนขึ้นดู เจนนี่ อ่านั่งนั่งดีๆนะรถมันจะเข้าบ้านแล้ว มันจะลง อ่า นั่งดีๆ คุณชาย เขาเห็นหมา นั่งดีนะลูก รถมันจะลงระนาดนะเนี่ย ลงเนินนะเนี่ยอืม นะนะนะพ่อบอก ให้รถจอดก่อนค่อยปีน นะถึงแล้วเห็นไหม ถึงแล้วนะจ๊ะนี่เธอมองอะไร เธอมองอะไร ฮะ เมื่อกี้เขาเห็นหมาข้างทางแหม จ๊ะนี่ยัง หอมหน่อยดิหอมหน่อยดิ เก่งจัง อืมเก่งจังเลย <laughs> ทุกคน ตอนนี้เรากำลัง จะขึ้นไปบนเขาแล้ว เจ้านี่ รถมา อืม รถบรรทุก ไม่ต้องยืนไม่ต้องยืนนะ ไม่ต้องยืน นั่งลงนั่งลงรถเยอะนั่งลง นั่งลง จากนี้ก็ท่า ท่าเดิมแต่เขานั่ง เขานั่งแบบนี้ จอนนี่ไม่เบื่อแล้วจอนนี่ จอนนี่นั่งไม่เบื่อแล้ว โอ้ เอฟ ซี ไม่เบื่อผมก็ไม่เบื่อหรอก จอนนี่เขากลัว เอฟ ซี เบื่อ โอเคพอขับเร็วแล้วนะ ทุกคน ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ ร้านละ อ่าวันนี้รถไม่ค่อยมี จะนี่วันนี้รถไม่บังนะวัดเธอนั่ง มองอยู่วัดชมวัดนี่ก่อนนะเดี๋ยวพ่อจะลงไป หา แดงกับดำแล้วก็รออยู่เดี๋ยวพ่อหาหน้ากากกัน แดงแดง แดง แหมพวกเธอ นะ พวกเธอโอ้ยดูหูดิหูดิหูเลยไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปเอาอันนี้ก่อน ดำ ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ เร็ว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 ไม่ใหญ่ไม่ ไม่ใหญ่ จ้ะอันนี้มาครบทีมเลยเหรอ เอา เอาครบทีม เอา อันนี้ของ แดงนี่ของดำ อันนี้ของแม่ใหญ่ นี่ของแม่ใหญ่ แม่ใหญ่กินนี่ก่อน อ่านี่ของแดง ของแดง นี่ของดำ อ่า วันนี้แม่ใหญ่กินอาหาร เปียก ของแดงอ่ะ อ่ะของแดง มาดำดำของเธอ อ่ะ เอาดำนี่ของเธอ อ่าของดำอืม เอาดำเธอไปกินทางนี้อ่ะอ่ะ บังคน สวย ดำ เอาดิอืม เอาเธอไม่หิวเหรอ ดำเธอไม่หิวเหรอ อ่ะ เอาเอาแดงกิน เอา ดำอ่ะ อ๋อเจ๊ดำเขาจะกิน อ่า อ่ะเจ๊ดำไม่กิน เจ๊ดำบอกไม่หิว เอากินเยอะๆแดง กินเยอะๆกินเยอะๆแดงนี่เหลือตั้งเยอะนี่แดงนี่เหลือตั้งเยอะนี่กิน กินเยอะๆตอนนี้แม่ใหญ่กินมันมีหมูย่างด้วยแล้วก็มีอาหารเปียก อ่า อ่าแดง แดงกินให้หมดแดงเดี๋ยวค่อยเอาใหม่ถ้าไม่หมด ดำดำแล้วเธอไม่กินเหรอ ฮะเธอไม่กินเหรอ หืม ยังไง อืม ไม่กิน หืม ยังไงเธอไม่กิน โอ้ดำโอ้ดำ <laughs> ผมสงสารดำเหมือนกันนะเออดำเอาดำเอามากินนี่เอาดำเอามากินเอาเดี๋ยวกินกินซะ กินซะกินซะ อืมอะไรของเธอหน้าดำ ยายดำนี่ซ่าเนี่ยเขาให้ก็ไม่เอาเนี่ยนี่นี่มาเอานี่นี่ เธอยังไงของเธอยายดำ ให้ก็ไม่กินอืม อืม ไม่ใหญ่กิน เดี๋ยวฉันแกะให้แดงฉันแกะให้อีกนะเอาแดงกินดิอ่ะแดงกินแดงกิน แดงมากินตรงนี้อย่ามาแก้ดำแดงมากินตรงนี้ จ้ะ เอาแดงมากินตรงนี้แดงมากินตรงนี้เออแดงมากินตรงนี้ เอาแดงมากินตรงนี้อ่ะแดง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  แดง มานี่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 แล้ว ตอนนี้แดงอิ่มแล้ว แดงไปหาป้านู่นนะ ตอนนี้แม่ใหญ่กิน นี่คือ วันนี้กินอาหารเปียกกัน ก็ คือปกติผมจะผสมข้าววันนี้ไม่ได้หุงข้าวเขาก็ ผัดเปลี่ยนมั่งคืออันที่ มันมีหมูมีหมูไอ้ย่างอยู่ผมหั่นเป็นแผ่นๆ แต่แม่ใหญ่เขากินอาหารเปียกดีเพราะว่า เขาเขาบอกว่ากินง่าย ดูยีดำนี่จำลีลาตอนแรกก็ลีลา ท่านั้นท่านี้กุ๊กไก่ โอ้ยายกุ๊กไก่ ยายกุ๊กไก่ ไก่ก็ไปกินด้วย แม่ใหญ่กินยังไม่หมดเลย แม่ใหญ่บอกฉันกินเยอะแล้วคุณงั้นเก็บไว้ให้แดงนะ อืมกินอีกกินอีก เดี๋ยว นี่ก็มี เดี๋ยวแดงก็เดินมากินอีกมั้งถ้าเกิดเขาหิว เด็กกุ๊กไก่นี้ไม่หลับไม่นอนนี่อาหารเปียกเธอก็กินด้วยเหรอ กุ๊กไก่บอกกินหมด ไม่ใหญ่อิ่ม อืม กินใช่อิ่มแล้วเหรอ แดงอิ่มแล้วเหรอ แดงเขาอิ่มแล้วทุกคน นางเดินไปแล้วนางบอก ฉันเดินไปพักผ่อนแล้ว เอาเก็บไว้เดี๋ยวนางหิวนางค่อยมากินใหม่ เอามาเดี๋ยวมาดิ นี่เห็นกีตาร์เธอหน่อย เช็ดกีตาร์หน่อยอืม
ได้ยินไอ้นี่ก็ว่า
จ้ะ
ไปกิน
โอเคนะวันนี้ฉัน
ข่าวจะมีพายุ
โอเค อืม แดง แดงอืมดูแดง แดงมาหาป้า <laughs> ป้าเขาทำอันนี้อยู่ ป้าเขาทำบัญชีแดงเขา <laughs> แดงเธอทำท่าอะไรเนี่ย โถแดงเธออิ่มแล้วเหรอ ฉันเก็บไว้ให้นะถ้าไม่อิ่มก็ไปกินต่อนะ อืมแดง อันนี้ผ้าไม่ใหญ่อะผ้าไม่ใหญ่เช็ดตาม แดงโอเคนะไม่แดงนะ กินนมตรงเตง <laughs> ไอ้ดำนี่ก่อนนี่
ต้องจดราคา ไว้มันมาต่อได้ต้องขายต่อได้
อืม ฉันกลับเลยนะไม่ใหญ่นะ ฉันกลับเลยนะ ซ่อมบอกว่า ซ่อมเขาบอกเขาฝากความคิดถึงเธอด้วยนะไม่ใหญ่นะอืมอากาศมันร้อนไม่ใหญ่นะ โอเคไม่ใหญ่ นางก็แต่นางก็กินเยอะเพราะว่าผมเท อาหารเปลือกไก่กั้งห้ากระป๋องอ่ะ ห้ากระป๋อง อ่า แต่มันเหลือก็เอาไปเก็บไปกิน โอเคไม่ใหญ่ฉันกลับละโอเค มาขอมือหน่อย ขอมือหน่อยวันนี้ขอมือหน่อย <laughs> มือหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่มือเขายกแต่เขายกไม่ไหวเดี๋ยวก่อนเขาขี้เกียจเอามือหน่อยอ่ะยกเออนะนะ <laughs> ฉันขี้เกียจแล้วคุณฉันขี้เกียจ อืมไม่ใหญ่
เนี่ยจ้ะ เบียร์ลีโอเก่าเนี่ยถ้าขายหกสิบก็ยังได้ขวดห้าบาทอยู่
แม่ใหญ่ อืม อืมอืมยังไงอืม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 ดูแม่ใหญ่ อืม ฉันกลับแล้วนะ อืมกลับแล้วนะจำแล้วนะแม่ใหญ่ อืมโอเคฉันกลับแล้ว จอนนี่รออยู่ อืมอืม อืม อืม กลับแล้วนะอืม อืม กลับแล้วกลับแล้ว อืม
เป็นลาน
อืมอืม อืม จะหลับทุกคนแม่ใหญ่เขาจะหลับโอเคงั้นเธอหลับไปนะโอเคนะหลับไปนะ อืม แม่ใหญ่หลับแล้วทุกคน <laughs> ไปละไปหาจอนนี่แล้ว ทุกคน โอ้ จอนนี่นอนเหมือนเดิมโถโถโถ เป็นไงบ้างจอนนี่ โอ้พ่อผมกำลังนอนหลับสบายอยู่เลย อืม ก็แม่ใจเขาก็นอนแล้ว แดงเขาก็นั่ง อ่าเฝ้าลุงกับป้าเขาทำบัญชีอืม เขาก็อยู่กับลุงกับป้าเขาก็มีความสุขกัน อืมแต่จอนนี่ดิ จอนนี่ ผมง่วง ระหว่างรอผมก็ของีบหน่อยโอ้ <laughs> ตอนอย่างนี้เลยเหรอ นานนี้เลยเหรอจอนนี่โอ้ จอน พ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อะไรอะ นึกว่าเดี๋ยวเลย จะหลับเหรอ ฮะจะหลับแล้วเหรอ จอนนี่จะหลับเลย กลับเลยเนาะ เรากลับแล้วเนาะ เหมือนจะง่วงนะเนี่ย <laughs> จอนนี่เหมือนจะง่วงโอเคโอเคลงเถอะอ้าวง่วงจริงๆนะทุกคน แม่ใหญ่เขาก็นอน นอนหลับงั้นงั้นกลับแล้วไปกลับ ซอมบี้เขาก็รออยู่ อืม เพราะว่าซอมบี้ก็ จริงๆผมขึ้นมาผมก็บอกนางนะบอกว่าผมขึ้นมาแม่ใหญ่ เพราะว่าเราก็ยังไงเราก็ต้อง อ่าบอกซอมบี้ ตลอดอยู่แล้วเพราะว่าผมก็ผูกพันกับซอมบี้เนาะ เพราะว่า ยังไงซอมบี้เขาก็เป็นอะไรที่น่าสงสารที่สุด เขาแบบ เขาเขาสัมผัสได้เขารู้นะอืมแต่ผมก็บอกเขาว่าเออ อ่า สงสารแม่ใหญ่อะไรเงี้ยเอาข้าวมาให้แม่ใหญ่คือไม่อยากให้ อ่าลุงกับป้า ดูเป็นภาระอะไรเนี่ย เพราะว่าอย่างน้อย แดงดำก็เป็นหมาเขาใช่ไหม อ่า ก็ ถึงเป็นหมาเขาเราเอาอาหารมาให้แม่ใหญ่แล้วก็มาแบ่งปันให้แดงกับดำอยู่แล้ว เขาก็ได้กินเต็มที่เหมือน อ่า ไม่ใหญ่ ตอนนี้เรากำลัง ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้ว จอนนี่เราถึงบ้านแล้วนะ จอนนี่หลับ แหม จะนอนบนรถนี่เหรอ ฮะจอนนี่ จะนอนบนรถนี่เหรอ อืมจะนอนบนรถนี่เหรอ <laughs> จอนนี่ ลงได้แล้วนะ ถึงบ้านเราแล้วนะ ถึงบ้านแล้วนะ โอเค พอปิดเครื่องเลยนะ โอเคมาเปิดประตูให้ อ้าวลงไป